น้ำมันท่วม ลักกี้ไปไหนไม่ได้ ลักกี้ต้องอยู่ในบ้าน รู้ไหมลูก แต่ลักกี้ก็ต้องไม่เดินเยอะ เพราะน้ำมันเฉอะแฉะ น้ำมันเหม็น รู้ไหม รู้ไหม ลักกี้รู้ไหมครับ เนี่ย นอนอยู่ตรงนี้นะ แม่เกาให้เนี่ย นอนซะ แต่แม่เกาให้น้องเนี่ย รู้ไหม มันไปไหนไม่ได้ น้ำมันท่วม รู้ไหม น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมก็ไปไหนไม่ได้เลย รู้ไหมลูก รู้ไหม น้องก็นอน น้องไปไหนไม่ได้ น้องก็นอนไงลูก ก็นอนไง รู้ไหม รู้ไหมลูก ลักกี้คนเก่ง ลักกี้ไปไหนไม่ได้ ลักกี้ก็นอนจ้ะ รู้ไหมครับ ลักกี้ก็นอนจ้ะ